และก็ทุกคน ตั้งใจคิดว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราในการเกิด ที่ขอผ้านี้น้ำหมู ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราในการเกิดเพราะอะไรเพราะว่าการเกิดแต่ละครั้งมันเป็นทุกข์ และว่าเราย่อมไม่เห็นสภาวะของทุกข์ในชาติก่อนๆแต่ความจริงเราเคยผ่านวิชานี้มาก่อน แต่ว่ามาชาตินี้ ผู้ปกิเลสบัง เราก็มานั่งพิจารณากันตามชาตินี้ว่าการเกิดของเราสภาวะมันทุกข์มาตั้งแต่เด็ก ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว มันมีการมีครอบครัว และเวลานี้ความแก่ก็เข้ามาถึง และเวลาความป่วยที่เข้ามาถึงมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าเรายังคิดว่าร่างกายของเรานี่มันเป็นเราเป็นของเราอยู่ เราก็ต้องเกิดใหม่ หากว่าเราไม่ต้องการจะเกิดในปณิพานก็ตัดสินใจหน่อยเดียว ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่เลวแสนเลวแบบนี้ เต็มด้วยความสกปรกโสโครก ข้างในเต็มไปด้วยเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ มันจะไม่เป็นสมบัติของเราต่อไปอีก จิตที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานอย่างเดียว การที่จะไปนิพพานได้เพราะการไม่ห่วงกายตัวเดียว ถ้าเราไม่ห่วงกายเราคิดว่ากายนี้ไม่มีสำหรับเรา ชาติหน้าขึ้นที่ว่าความเกิด เป็นคนก็ดีเป็นสัตว์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเรา แต่การตัดสินใจอย่างนี้เป็นปกติทุกคน เมื่ออัตภาพมันตายใจก็ไปนิพพาน ฉะนั้นทุกคนหวังว่าตัดสินใจได้แล้วนะ ตอนนี้ไปขอทุกคนอาราธนาบารมีพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว คือพระพุทธเจ้าสำหรับพระพุทธเจ้านี่เราทำกรรมฐานทุกครั้งต้องการรู้อะไรทุกอย่าง เราจะลืมพระพุทธเจ้าไม่ได้เลย จงอย่ารู้เองอย่าเห็นเองเป็นขาด อันนี้เพราะว่าถ้าเราต้องการรู้เองและต้องการเห็นเอง โดยไม่ยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เป็นที่พึ่ง อุปาทานคือกิเลสมันจะกินใจ และในที่สุดเราก็จะไม่พบของจริง ทั้งนี้ก็ยังทราบว่าแม้แต่พระอรหันต์ ที่ท่านตัดกิเลสหมดแล้ว เวลาจะรู้อะไรจริงๆถ้าอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว คือต้องอาศัยพระพุทธเจ้าช่วยตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถึงแม้แต่พระอรหันต์เอง ก็ยังไม่สามารถจะรู้อะไรได้ทั้งหมด ต้องอาศัยองค์สมเด็จพระบรมสุคตช่วยเสมอ จึงจะไม่ผิด พระอรหันต์ที่รู้ไม่ผิดอยู่อย่างเดียวคือไม่ติดในขันธ์ห้า นอกจากนั้นพระอรหันต์ก็ที่ไม่รู้มีเยอะ ดังนั้นพระอรหันต์ยังต้องอาศัยพระพุทธเจ้าชั้นใดเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าเราอวดรู้อวดเห็นอวดดีแต่ผู้เดียวไม่ช้าความดีมันก็สลายกลายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน ดังนั้นต่อนนี้ไปขอทุกคนตั้งใจนึกถึงองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงโปรดข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงแสดงพระวรกายข้าพระเจ้าเห็นชัดเจนตามสภาวะของพระนิพพาน กรณี เห็นพระพุทธเจ้าได้หรือยัง
เห็นแล้วเจ้าค่ะ
พูดดังๆหน่อยจ้ะ
เห็นแล้วเจ้าค่ะ
ดีจะได้เอาไปเป็นเสียงนะเห็นแล้วนะ ทรงพระรูปพระโฉมเป็นยังไงแต่งเครื่องสีอะไรจ๊ะ
สีทองเจ้าค่ะ
สีทองม้อยล่ะ
เป็นแก้วเจ้าค่ะ
เป็นแก้วนะ ปราณีตัดสินใจใหม่ขอบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ขอให้ข้าพระเจ้าได้เห็นพระรูปพระโฉมแสงสีขององค์ตามความเป็นจริงทุกประการเจ้าค่ะสีทองนี่ยังหนาไป ขอสมเด็จพระจอมไตรเห็นสภาวะพระนิพพานจริงๆ
ใสเป็นสีแก้ว
ถูกต้องนะรักษาอารมณ์นี้ไว้นะ ที่หลังถ้าหากว่าเห็นเป็นสีทองและสีอื่นแล้วก็ขอให้เห็นเป็นสีแก้วชัดนะ นี่กำลังจิตของเราจึงจะเข้าถึงจิต เวลานี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ใกล้เจ้าค่ะ
ใกล้มากนะ ทราบไหมว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้ทรงพระนามว่าอะไร
ลืมชื่อเจ้าค่ะ
เรียนชื่อองค์ปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าที่บรรลุพิเศษสัมมาสัมพุทธญาณที่เรายังนับถือพุทธศาสนาพระองค์นี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่นะ เรียกว่าพระสมณโคดมนะแต่ชื่อนี้จะไปเรียกท่านบ่อยๆนะ อย่าไปเรียกชื่อบ่อยๆถ้าไม่มีความจำเป็น
เจ้าค่ะ
การเรียกชื่อบ่อยๆอย่างนี้ถือว่าเป็นการปรามาสไป เคารพน้อยไป อย่างเราเรียกพ่อเรียกแม่เราเรียกชื่อพ่อชื่อแม่เราก็แสดงความไม่เคารพ จะม้อย นอกจากสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วแม่มาหรือยัง
มานั่งอยู่นานแล้วค่ะ
มานานแล้วเมื่อกี้แกเครียดไปหน่อยใช่ไหม
ทั้งแม่และทั้งพี่ทั้งสองมาด้วยมาปลอบบอกพ่อรักลูกมาก
เมื่อกี้นี่ตอนที่แกทำนิ่งๆแกเครียดไปหน่อยแม่มาฟ้องข้าว่า ตึงเกินไป
ค่ะ
กรณีรู้จักแม่ไหม
รู้จักเจ้าค่ะ
ใครเนี่ย
ทำมาสีเจ้าค่ะ
แม่สีฮะ รู้จักแม่สีเวลานี้แม่สีแต่งตัวไงนะสีอะไร
สีเขียวเจ้าค่ะ
สีเขียวเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงเจ้าค่ะ
อยากจะดูแม่ในภาพของพระนิพพานไหม
อยากดูเจ้าค่ะ
ก็ขอให้แม่เขาแต่งตัวภาพพระนิพพานเลยเพราะเวลานี้แม่เขาอยู่นิพพาน เปลี่ยนนี่ยัง
เดินแล้วเจ้าค่ะ
เป็นยังไง
สีแก้วสวยสดงดงามเจ้าค่ะ
เป็นสีแก้วนะ ยังเป็นผู้หญิงอยู่หรือว่าเป็นทรงพระนิพพานทรงผ้าพื้น
รูปร่างคล้ายผู้ชาย นิดๆเจ้าค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ภาวะพระนิพพานคล้ายผู้ชายนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเหมือนกับผู้หญิงแต่งตัวเป็นพระเอกลิเกนะ ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถูกต้องนะ นี่ต่อจากนี้ไปก็ขอทุกคนตั้งใจตามนี้นะ ขอ อาราธนาบารมีพระองค์สมเด็จพระจินสีและแม่และพี่ทั้งหมดเวลานี้พระปู่ที่ย่าก็เสด็จแล้วนี่ มอยเห็นเปล่า ฮะ เห็นไหม ท่านปู่ที่ย่าเสด็จยัง
เสด็จแล้วค่ะ
เสด็จแล้วนะ ขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยท่านปู่ท่านย่าท่านแม่และพี่น้องทั้งหมด ขอให้บรรดาขอให้ช่วยจิตใจข้าพเจ้ามีความใสสะอาดบริสุทธิ์ สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตามความประสงค์ ทุกคนตั้งใจถามองค์สมเด็จพระพุทธองค์ ว่าในการก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาเกิดเนี่ยข้าพเจ้ามาจากไหน สมอยมาจากไหน เห็นภาพไหม
เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายเลย เป็นผู้ชายมาจากคนหรือมาจากเทวดา
เป็นคนค่ะเป็นพวกค่ายประจัน
ไม่ใช่วันจันทร์เลย อาปราณีล่ะ
เป็นผู้ชายค่ะ มาจากชั้นพรหม
มาจากพรหม จะมาจากพรหมใช่ไหม
ค่ะ
ปราณีมาจากพรหมชม้อย ถอยหลังไปดูค่ายบรรจันทร์คราวนั้นที่ว่าไอ้ที่เขาบอกคนในค่ายบรรจันทร์ตายทั้งหมดมันตายหมดหรือเปล่า
ไม่หมดค่ะ
ให้ท่านเห็นภาพนะ
เห็นนุ่งหยักล้างกันแล้วลูกก็เป็นอยู่ในส่วนนั้นก็ด้วย หยักล้างถือดาบกันทั้งสองเลย
นางเทียนดาบตอนที่พม่าตีแตกนะเขาว่าตายหมดตามประวัติศาสตร์ตายหมดหรือเปล่า
ไม่หมดเจ้าค่ะ
ไม่หมด
ไม่หมด
ไม่หมดแล้วผู้ที่เหลือถอยไปอยู่ที่ไหนล่ะ นี่เป็นการระลึกชาติแบบที่เขาเรียกปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถอยไปอยู่ไหน
ถอยกลับที่ไหน
ฮะ หมายความเวลาที่พม่าตีแล้วค่ายบรรยันแตก พวกค่ายบรรยันไปอยู่ที่ไหน เรียกว่าออกจากเขตไปใช่ไหม เห็นภาพไหม
เห็นแต่คนถือดาบถืออะไรกันเยอะแยะเลย
เรียกว่าไม่ดูต่อต้องดูต่อสิปราณีขณะที่อยู่ที่พรหมนะ ดูภาพของพรหมเห็นหรือเปล่าเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเจ้าค่ะ
ภาพเดิมนะ อยู่พรหมชั้นที่ไหนนะ ถามนิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ชั้น12เจ้าค่ะ
ชั้นที่สองชั้นสองอยู่ไม่ได้หรอกพลาด ชั้นสามต้องเป็นอนาคามี ชั้นไหน
ชั้น16เจ้าค่ะ
16ก็ไม่ใช่อนาคามี กราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือว่าเราจะอยู่ได้แค่ชั้นหนึ่งถึงชั้น11เพราะว่านอกจากนั้นเป็นอนาคามีลงมาไม่ได้ทูลถามให้ใหม่หรือจะเผือนะค่อยๆทำใจว่าขอองค์สมเด็จพระจอมไตรได้ทรงโปรด หรือว่าแม่ก็ได้ยกนิ้วดิ แม่ยกกี่นิ้ว
ยก5 นิ้วเจ้าค่ะ
5 นิ้ว แม่ยก5 นิ้วแสดงว่าก่อนที่จะมานี่เราเป็นพรหมชั้นที่5
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เป็นพรหมชั้นที่5นะ ตอนนี้ก็ขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งแม่ด้วยพี่ด้วยน้องด้วยปู่ย่าตายายเสร็จท่านมากันหมด ได้โปรดให้ข้าพระเจ้าได้เห็นสภาวะของพรหมเวลานั้นเป็นพรหมมันมีสุขมากไหม
เป็นสุขเจ้าค่ะ
วิมานสวยไหม
สวยเจ้าค่ะ
สวยมากเลย แล้วก็ตอนที่ จะ ตอนนี้ไปขอถามท่านย้อนไปนิดหนึ่ง ว่าก่อนที่จะ มาเป็นพรหมนะชาติก่อนโน้นที่จะมาเป็นพรหม เราเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดามาก่อน ขอดูภาพกันต่อ เห็นไหม อ๋อพระพุทธเจ้าดิ
พระท้าวพรหมเจ้าค่ะ ท้าวพรหมด้วย
ก่อนที่จะเป็นพรหมก็มาจากพรหมเหมือนกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้ามาจากพรหมพรหมนี่เป็นหลายอย่างได้เป็นหลายครั้งได้จากพรหมชั้นสูงหมดบุญมาพรหมชั้นต่ำลงมา จากพรหมชั้นต่ำลงมาอาจจะเป็นพรหมชั้นต่ำมาอีกก็ได้ก็จาก นี่ก่อนที่จะการที่จะเกิดมาเป็นพรหมนี่นะ รวมความว่าจะเป็นพรหมมากี่ชาติก็กี่วาระก็ตาม ก่อนที่จะเกิดเป็นพรหมขณะที่เราเกิดเป็นมนุษย์ขอดูภาพเดิมสิ ทำบุญเกิดตอนที่เป็นมนุษย์น่ะเราทำบุญอะไรไว้จึงเกิดเป็นพรหม ดูจริยา ให้เห็นการใส่บาตรการฟังเทศน์ การสมาทานศีลการเจริญสมาธิอันนี้มีไหม
มี ใส่บาตร มีศีล ทาน ปฏิบัติกรรมฐาน
ทำกรรมฐานได้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ตอนนั้นเป็นคนจนและคนรวย ดูบ้านดูช่องนั้นเป็นไง บ้านช่องสวยไหม ใช่ไหมล่ะ หลังจากที่ออกจากบ้านบางระจันไปแล้วนะ ให้แม่ก็ทำภาพให้ดูภาพเดิม ว่าออกจากบางระจันไปแล้วไปอยู่ทางการบุรีได้เข้าอยุธยาเลย
เป็นบ้านค่ะ
ใช่ไหมตอบสิ เห็นไหม
จะเป็นเมืองกาญค่ะ
เมื่อการ
เมืองกาญค่ะ
เราต้องให้แน่ใจถามแม่เลยให้แม่เขาบอกเป็นการก็การ
เมืองกาญค่ะ
โดยมากเขาขยายแล้วเขาไปออกไปมาอยู่เมืองการแล้วก็ไปรุกรานหมายความไปตัดรอนกำลังของพม่า นะ
เมืองกาญสมัย
หลังจากออกจากเมืองการแล้วเข้าอยุธยาเปล่า
เข้าเจ้าค่ะ
เข้านะใช่ได้
เข้า
ถ้าปราณีรู้เรื่องของสมอย ปราณีนี่เรียกว่า จุตูปาติยานนะ แต่มอยรู้เรื่องของตัวถอยหลังเรียกปุเพนิวาสัมปิยาน คือไอ้ตัวนี้นะมันตัวเดียวกันถ้ารู้เรื่องของเราเองเขาเรียกปุเพนิวาสานุสยานเรื่องชาติได้ ถ้ารู้เรื่องของบุคคลอื่นเขาเรียกจุตูปปาติยานนะ
เจ้าค่ะ
นี่สำหรับ ปราณีนี่ถอยหลังไปตอนนั้นเราเกิดเป็นคนก่อนที่มาเป็นพรหมก็มีการเจริญสมาธิการให้ทานการรักษาศีลของธรรมดา การจะเกิดเป็นพรหมได้ต้องมีฌานสมาบัติ ดูสภาพบ้านเมืองขณะนั้นน่ะ มันสวยสดงดงามแล้วเราอยู่ป่าอยู่ดงอ่ะปราณี
อยู่ป่า
อยู่ป่า
อยู่บ้านเจ้าค่ะ
ไม่ใช่บ้านอยู่ในป่าไง
บ้านอยู่ในป่าเจ้าค่ะแต่คน เข้ามาในป่าแล้วก็เข้าบ้าน
อ๋อมันหมายความ อาชีพที่ประกอบเป็นพ่อค้าหรือว่าทำนาหรือทำไร่และรับราชการ ดูที่ นึกออกไหมเห็นไหม ขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยดิขอท่านช่วยเห็นชัด ชะม้อย ก่อนหน้าที่เราจะมาเกิดที่ค่ายบรรณจันทร์นะ ตั้งใจ นึกถึงขอบารมีพระพุทธเจ้าท่านแม่ช่วยท่านปู่ช่วยทั้งหมดนะ ว่าภาพที่จะเห็นต่อไปนี้เห็นชัดเจนแจ่มใสตามความเป็นจริง ว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นนักรบในค่ายบรรจันทร์เนี่ย ก่อนชาตินั้นน่ะเราเคยเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม
มีเป็นวิมานสวย
เป็นเทวดาหรือเป็นพรหมแต่งตัวไงถามแม่ที่เป็นเทวดาหรือพรหม
จะเป็นลูกหลวงพ่อนะคะ
ก็ใช่ละ
ลูกหลวงพ่อมีปราสาทอยู่เป็นผู้หญิง
มีประสาท เป็นผู้หญิงเลยก็แสดงว่าเป็นประสาทใช่ไหม
เป็นปราสาท
เป็นประสาทก็แสดงมาจากคนใช่ไหม
ค่ะ
มาจากคน
สวยมากเป็นปราสาทสวย
ใช่ใช่แล้ว ถามแม่ที่ว่าสมัยนั้นน่ะมาจากตอนไหนนะ มาจากค่ายจะมาเกิดเป็นนักรบค่ายวันจันทร์เนี่ยนะ มาจากสมัยตอนต้นอยุธยา หรือมาจากสมัยสุโขทัยหรือมาจากสมัยเชียงแสนหรือว่ามาจากสมัยที่เป็นพระเจ้าศรีทรงธรรม
มาจากเชียงแสนค่ะ
มาจากเชียงแสนนะ มาจากพระเจ้าพรหมใช่ไหม
ใช่เป็นลูกพระเจ้าพรหมชื่อสิริกาญจนา
ถูกต้อง
ผู้หญิง
ใช่ ที่ตอนนี้เป็นลูกพระเจ้าพรหมตอนนั้นรบกับเขาบ้างเปล่า
รบเป็นนักรบช่วยท่านแม่เลย
ใช่ถูกต้องนะ
ขนลุกหัว
นี่เป็นการระลึกชาตินะ เอาละทีนี้เราลองถอยชาติไปเล็กน้อยนะ ต่อนนี้มาก็ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ท่านแม่และพ่อทั้งหมดทุกคนตัดสินใจตามนั้นของใครใครเห็นตัวเองนะ ของใครใครต่างคนต่างนึกถึงสภาวะของตนเอง ว่าในภาวะของโลกนอกจากมนุษย์เบื้องสูง ก็มีเทวดาขึ้นหนึ่งภูมิเทวดา สองลุกขเทวดา สามอากาศเทวดาสี่พรหมห้านิพพาน ดังนั้นขอพวกเราทั้งหมด ได้โปรด กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะถามทุกครั้งไหว้พระกราบกราบพระก่อนนะเอาใจภาพโน้นกราบไม่ใช่กายไม่กราบ ว่าข้าพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นภูมิเทวดาไหม ถ้าเคยเกิดเป็นภูมิเทวดาขอสภาวะ ภาพที่เป็นภูมิเทวดาสมัยนั้นจงปรากฏกับสายตาข้าพเจ้าในเวลานี้พระเจ้าค่ะ
ไม่เคย
เคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเกิดนะ ปราณีเคยเกิดเป็นภูมิเทวดาไหม
เคยเกิดเจ้าค่ะ
เคยเกิดเลย เคยเกิดเป็นภูมิเทวดาเวลานั้นมีมารสวยไหม
สวยเจ้าค่ะ
สวยแล้วเป็นวิมานแก้วหรือวิมานทองหรือวิมานเงิน ขอดูให้ครับ
วิมานทองเจ้าค่ะ
วิมานทอง วิมานทองก็แสดงเป็นภูมิเทวดาชั้นหนึ่งแล้ว
ท่านแม่ดุ
ทำไม
บอกเราก็เป็นทำไมเราไม่ตอบพ่อ
ถ้าต้องตอบเพราะว่าต้องเป็น เดี๋ยวต้อง
วิมานเป็นแก้วใสสว่าง
ใช่เพราะว่ามันต้องเป็นบุญน้อยๆตรงยะต้นๆเขาต้นๆตอนไหนก็ได้
ถ้าแม่คุมอยู่ก็จะช่วย
ใช่ ไม่เห็นชัดนะ ตอนนี้ทุกคนต้องดูว่าขณะที่เราเป็นภูมิเทวดาเนี่ยมีหน้าที่อะไรคุณน้อยถามแม่ให้เขาดูภาพเลยต้องเห็นภาพ ทำงานอะไร
นุ่งแดงใส่นุ่งสีแดง
ฮะ ไม่ใช่ว่าเราทำงานอะไร
ใส่ ท่านให้ยืนอยู่ตรงประตูทำอะไรไม่ทราบนะ
เป็นภูมิเขตประตูอะไรนะ
เป็นประตู
ประตูวังแล้วประตูบ้าน
มียอดไปยอดไม่ใช่บ้านยอดปราสาทแล้วก็มีประตูสีแดง
ไม่ใช่ แสดงว่าเป็นภูมิเทวดาสมัยนั้นเป็นผู้รักษาเขตพระราชฐาน นะ
ยืนอยู่ตรงประตูเข้าประตู
ใช่ หรือว่าภูมิเทวดาเนี่ยเขาแบ่งเขตกรณีแหละ ไปอยู่ตามบ้านนี่อยู่ตามวังนี่อยู่ตามวัด เขตที่รักษา
อยู่ที่เขตอารักขาเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เขตรักษาวัดหรือบ้านหรือวัง
เหมือนพระราชวังเจ้าค่ะ
พระราชวังนะ ตอนนี้เราก็ดูความเป็นภูมิเทวดาในตอนนั้นนะ เห็นภาพตัวเองไหมสวยไหม
อย่างนี้เจ้าค่ะ
น้อยสวยไหม
นุ่งแดงแต่งข้างบนขาวแต่เป็นแก้วแก้ว
เป็นแก้วนะ
สดชื่น
ก็เรียกว่ามันก็สวยกว่าคนนั่นแหละนะ
ใช่ค่ะ
ก็คนสวยอย่างภูมิเทวดานะ อันนี้มีปัญหาจุดหนึ่งว่าไอ้ก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นภูมิเทวดาเนี่ย สมัยที่เราเป็นคน ถอยหลังไปดูภาพเป็นคน นะ ว่าในสมัยที่เป็นคนนะเราเป็นคนจนแล้วเราเป็นคนรวยแล้วเป็นผู้หญิงและผู้ชาย มันม้อยให้แม่ทำภาพไปดูตอนนี้ก็เหมือนกันให้แม่ทำภาพไปดู
นุ่งผ้าอยากล้าง
พี่น้องเขาก็มา นะ
นุ่งผ้าอยากล้างรู้สึกจะผ่าฟืน เป็นคนผ่าฟืน
นุ่งผ้าอยากรั้งมีสภาวะที่เรียกว่าเมื่อก่อนทำงานลำบากหน่อยใช่ไหม
ทำงานลำบากเป็น ผ่าฟืน
ทำงานลำบากหน่อยใช่แล้วเพราะว่าถ้าทำงานลำบากโอกาสที่เราจะทำบุญมันก็น้อยใช่ไหม จึงเป็นภูมิเทวดา ทีนี้ก็ดูว่าไอ้การทำงานลำบากอย่างนั้นทั้งที่เราอยู่สภาพเป็นคนจน ต้องใช้อาศัยแรงงานอย่างหนัก แล้วอาศัยบุญอะไรนะที่มาเกิดเป็นภูมิเทวดา
พระเดินมาแล้ว ชอบใจนั่งยกมือพนมไหว้บอกขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุขเป็นสุข
อ๋อนี่ อันนี้เห็นพระยกมือไหว้พระก็เรียกว่าเข้าถึงสังขานุสติกรรมฐานใช่ไหม สังขานุสติกรรมฐานนี่ไม่ต้องนั่งหลับตาก็ได้ อนุสติทั้งหมดลืมตาก็ใช้ได้นึกถึงพระก็เป็นสังขานุสติกรรมฐานเป็นความจริงก็เป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ได้ ปราณีก่อนที่จะเป็นพรหมเทวดานะ บอกแม่ก็อาศัยบารมีพระพุทธเจ้าด้วยท่านพ่อท่านปู่ท่านย่าด้วยท่านแม่ด้วยและพี่น้องทั้งหมดที่มายืนอยู่ ขอเห็นภาพว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นภูมิเทวดาตอนเป็นคน มีฐานะเป็นยังไงและเป็นคนจนแล้วเป็นคนรวย
ที่เป็นผู้ชายนุ่งโจงกระเบนใส่เสื้อแขนกระบอกสีขาว
ทำงานอะไรจ๊ะ
ช่วยท่านพ่ออยู่เจ้าค่ะ
ช่วยพ่อช่วยแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วยพ่อช่วยแม่นี่เป็นงานกตัญญูกตเวทีเขาถือเป็นบุญใหญ่ แต่ว่านอกจากช่วยพ่อช่วยแม่แล้วทำบุญอะไรบ้างไหมที่มาเกิดเป็นภูมิเทวดาได้
ใส่บาตร
ไม่มากนะ
ถึง
อันนี้ดูหันไปดูตอนจะตายสมอย
เป็นหัว
ตอนนั้นนอกจากไหว้พระมีความเคารพในพระไอ้ก่อนที่จะการที่เกิดเป็นเทวดาในตอนจะตายใจมันต้องดีเนี่ย ไอ้ตอนจะตายดูภาพตัวนั้นมันป่วยไปอะไรสมอย ให้แม่ทำภาพให้ดู
เป็นลม
เป็นลมนะ เป็นลมหน้ามืดเลอะเออเปล่า
เหนื่อยงานมากค่ะ
เหนื่อยงานมากแต่ตอนนั้นจิตใจเป็นไงตอนที่จิตจะออกจากร่างกาย นึกถึงพ่อนึกถึงแม่หรือนึกถึงพระ
เห็นพระแล้วชอบใจที่ยกมือพนมคือโมทนาสาธุ
ในใจติดอันนั้นใช่ไหม
ค่ะจิตอันนั้น
ภาพติดใจในพระองค์นั้น ถูกเป็นพรหมเทวดาได้เป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ยังได้แต่ใจอ่อนไปหน่อยนึงนะ ถ้ากำลังใจแข็งนิดเดียวก็เป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ ตอนนี้กำลังใจอ่อนไปนิดก็เป็นพรหมเทวดานี่จำสภาพไว้นะ ว่าถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยยากยากจนยังไงก็ตามที แต่เวลาจะตายที่จิตนึกถึงความดีนึกถึงพระนิดเดียวอันนี้เป็นพรหมเทวดาได้ อาปราณีและเวลานั้นน่ะ ก่อนที่จะตายดูภาพที่ให้แม่ทำภาพไปดูพระพุทธเจ้าทำภาพไปดู ตอนจะตายเป็นโรคอะไรตายนะ
ชราตายเจ้าค่ะ
แก่ตายนะ หลังโกงเปล่า
โกงเจ้าค่ะ
ใช่เห็นโกงแล้วนี่เห็นงามอันนี้อายุยืนมาก แก่ตายแต่ไอ้ก่อนจะแก่ไอ้ตอนแก่ได้กินหมากหรือเปล่าเนี่ย
จริงเจ้าค่ะ
กินนะถูกต้องเก่งมาก สบายใจได้นะ อันนี้เราเรียกปุพเพนิวาสานุสติญาณกินหมากเลยนะ แก่ตายไอ้ตอนก่อนที่จะตายนี่มันเป็นยังไงนะมันป่วยเป็นโรคอะไร ต้องมีทุกอย่าง
เป็นลมเจ้าค่ะ
รู้สึกเวียนหัวหน่อยๆเนี่ย
เวียนหัวเจ้าค่ะ
เป็นหัวหน่อยๆแล้วก็นอน
เจ้าค่ะ
หาวเปล่าเนี่ย
หาวเจ้าค่ะ
หาวแล้วตอนที่จิตมันจะดับในตอนนั้นจิตนึกยังไงนึกถึงพระหรือนึกถึงทานหรือนึกถึงศีล
นึกถึงศีลทานนึกถึงพระเจ้าค่ะ
เป็นพระนะ อันนี้เรียกว่าจำให้ดีนะว่าไอ้การที่เราจะทำบาปอกุศลไว้ในตอนต้นมากมายยังไงก็ตาม ถ้าเวลาจะตายถ้าจิตมันนึกถึงบุญความดีมันเป็นอย่างนี้นะ นี่ถ้านึกถึงภาพเก่าๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็นี่เราฟังพูดกันแล้วพูดกันหลายชาติเป็นปี ไอ้ร่างกายต่างๆที่เราเกิดในสมัยนั้นเวลาเรามาเกิดใหม่แบกมาเปล่า
ไม่ได้แบกเจ้าค่ะ
สมัยมาเปล่า
ไม่ได้แบกค่ะ
อีตอนบ้านสวยๆปราสาทสวยๆไอ้ทรัพย์สมบัติมันมากในตอนนั้นเอามาเปล่า
ไม่ได้เอามาเลย
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้มาเลย ไอ้สองคนนี่มันก็คู่มันนี่ฉันรู้ว่าแกเป็นผู้ชายมาก่อนไม่งั้นฉันไม่เรียกแกมาสอนหรอก
เจ้าค่ะ
ฉันนอนอยู่กุฏิฉันรู้แล้วไอ้สองคนนั้นเรียกสอนได้ ไม่งั้นถ้าคนอื่นเรียกเขามามันดับไฟเฉย
เจ้าค่ะ
พอเรียกว่า
ก็เดือดเดือดเหมือนกันเจ้าค่ะ
ฮะ
เดือดเดือดเหมือนกันเจ้าค่ะ
เนี่ยเดือดนะ ก็ไม่เป็นไรเรื่องนั้นรู้อยู่นะ หลวงพ่อรู้อยู่ว่าใจมันเข้มแข็งพออันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคน บางทีฝึกกับคนโน้นแล้วมาถึงอาจารย์ใหญ่เอ๊ะกูจะไปยังไงไหวจะผิดก็จะถูกอันนี้เป็นของธรรมดา แต่รู้ว่าข่มใจอยู่นะ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้ไปก็กราบทูลถามองค์สมเด็จพระบรมครูซึ่งเป็นประธานทรงแย้มพระโอษฐ์หรือเปล่า
แย้มเจ้าค่ะ
ยากค่ะ
รู้เปล่าว่า พระพุทธเจ้าองค์นี้เคยเป็นปู่ของพวกเรา
ทราบเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ทราบนะ กราบทูลสมเด็จปู่นะสมเด็จปู่ใหญ่ แล้วต่อมาพระอินทร์ท่านก็เป็นปู่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ท่านยืนใช่ไหมท่านย่า มาเปล่า
มาเจ้าค่ะ
ย่ายิ้มไหม
ยิ้มเจ้าค่ะ
ยิ้มแก้มแตกนะย่านะดีอกดีใจนะ
เจ้าค่ะ
ย่าน่ะดีใจมาก เพราะย่าในห่วงหลานมาก ถามพระจะตัดปณิพานไหมท่านตัดที่หลังคนอื่นและสีตัดก่อน ต่อมาท่านปู่ก็ตัดท่านปู่ได้ถ้าพ้นภาระท่านก็ปณิพานทันที แล้วมาท่านย่าก็เป็นคนสุดท้ายว่าดูหลานก่อน หลานมันจะไปได้หมดหรือไม่หมดถ้าไปไม่ได้หมดก็ไม่ตัดอยู่เลี้ยงหลานก่อน ในเวลานี้ท่านย่าตัดสินใจปณิพานแล้วนะแสดงว่าหลานทุกคนปณิพานได้หมดดีใจไหม
ดีใจเจ้าค่ะ
กราบท่านย่าดิ เอา ท่านย่าท่านดีใจเป็นห่วงลูกห่วงหลานนะ ต่อนนี้ไปก็ทุกคนกราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรเอาหน้าถือยึดแม่เป็นสำคัญนะ พระพุทธเจ้าก็ไปสำคัญนะปู่เนี่ยแต่ว่าเรากวนใจได้มากที่สุดก็คือแม่กับย่า นะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าท่านห่วงมากว่าถามว่ากระหม่อมฉันทั้งหมดนี้เคยเกิดเป็นลูกเทวดาบ้างหรือเปล่า
เคยเจ้าค่ะ
เคยเจ้าค่ะ
ถามท่านจะม้อยถามว่าเคยเกิดเป็นลูกเทวดากี่ครั้ง
50 ครั้งนะคะ
50 ครั้งจะม้อย50 ครั้งนะตอนนี้ล่ะ
25 ครั้งเจ้าค่ะ
25 ครั้งนะ เอาขอครั้งเดียว นั่นก็หมายความว่าครั้งเดียวในชีวิตที่เป็นลูกเทวดา อย่าสภาพสภาวะตามความเป็นจริงว่าเวลาที่เป็นลูกเทวดารูปร่างหน้าตามันสวยไหม เป็นเทวดาผู้ชายหรือเป็นเทวดาผู้หญิงวิมานสวยไม่สวยตอนนี้ทำใจทรงตัวไว้ก่อนนะจะเปลี่ยนหน้าเทปนะ ดูไว้ก่อนดูแล้วเดี๋ยวก็เวลาหลวงพ่อถามว่าตอบ